อ่ะท,ทักทายสบายดีทุกคนเนาะวันนี้เขากะออกมาตึกประคอยอีกละวันนี้ว่าพาแฟนมาขายเลขแถวดงนาโซกเนาะเขาก็เลยมีเวลาว่างเลยว่าขอติดรถออกมานำเนาะตอนนี้ก็เวลาหาก็สามโมงมาลองหมายนี่ิ่งเนาะกับเขตหนองบึกดงนาโซงนะกีหลังวัดเห็นอันนี้จะเป็นวัด เส้นนี้เนาะบอน,นี้กระเจ้านมันมีเ่อนอยู่กระเจ้าม้างออกเบอร์ละเจ้าหน่าจะออกละอยู่นี่นี่เขาก็ลองออกมาเนาะหมยกบค่อนข้างแดดเลยมือนี้แดดจ้าเลยอดอนแป๊บเดียวอ่ะมือนี้เขาจะมาใส่เงียใไม่เขาเนาะนี่เลยคือจะแน่เป็นพิม เจอรี่ขนาด2.5นิ้วน้ำหนัก5กรัมตัวนี้ตัวทมิฬเท้า,าก็จะใส่เป็นดำท้องเขียว,วมาหาประคอเบ่งว่าสิมีผลงานาบ่กมายเนี้ยค่อนข้างแดดเลยฮ้อนเดี๋ยวจะอันเก็บเฉพาะตัวหญ่ตัวน้อยที่เหลือปล่อยเบิดบ่อมันนะน้อยเกิน บ่อยากได้ตัวน้อยนะให้มันงหนญะ่นะเนาะไปเดี๋ยวไปลุยกันมีคนงานบอกับหมายนี่เนาะไปทุกคนทุกคนนำมา ไปไปนะ มันบ่มีตัวหา่าๆเว้ยตัวอยากกินเหี้อ่อีอหลีนะอันนี้มันนำมาจะซือนำมาเบิ้งเลยกับไปบ่มีตัวไดนใส่ต้มด้วยนะฮะคือคือมีนำมาเี่ยนี่อ๋อหลุดอืม ไม่อยากทรงนะเพราะว่ามันมีงามไหมยี่หันสายเ้าสิไปพันยี่หันเลยงดโอ้ปากทอทุกคนนะอีไก่นะอะยังเพิ่มน้ำหนักให้มันก่อนอยูไก่เกินมีบว่า กลัวนนีปะกวนนีมันก็ได้อยู่่งไปไกลๆข้ามไปทอบนทอน้ำมัน เห็นทอนาำว่กลองเฟื่อยมือมานึ่ทอน้มหอดบอวัวอุย้ยลมผัดลมผัดมันจะไปต้นไม้มามามาพี่มาพี่เออนี่บนลงๆนี่ตอนหน้ามันเลย นึไปละตัวนึงตัวนึงอยู่นี่กตนเนี่ยตกลงไปมันสลนะปาอยู่หันบ่ว่าบ่มีตัว ไปแล้วเรียบร้อยกัดแล้วทุกคนกัดแล้วตึงอยูตึ่นยุอ๋อออปากพอเลยพอดี ชหวบนี่มาแล้วพิมเจอเลยเ<อ><ะ>นาะก็คือโอ้ก,กอกค้างนิดนึงใส่กับพอด,ดีอดว้วนได้อยู่ rồi chép bay nó để có thay hộp con mà to nó, đây là nâng tem khang khang như mình luôn được บอกบอกแล้วมีตโตปากทออีกเลยตีร้องไปปุ๊บเลยดูดเลยน่ะอีกแล้วทุกคนกัดแล้วกัดแล้ว วสเช้าโอ้น oh. oh. <cat on developed Airbnb> ่าจะลากลากกันลุงอ๋ออ๋ออ๋อปลายน้องออกมาโอ้ชูแวดโอ้ยรุ่นเดียวกันเลยเบ้เบ้ชิโมะนะตัวหนึ่งยังอยู่นี่อยู่ไม้แต้มล่ะนี่ย่ะ tỷ phải phát phạm là lạc lùng mà tự nhiên ngay tùy con này nè Ok nha chờ lấy đều lưu to nữa nhầm văn đen phép điều này về tục phạm cắt เดี๋ยวกันอีกสิมีตัวอีบ่ยังเหลืออีกข้างเบื้องนี้ยังเหลือเบื้องนี้ยังเวตีเดี๋ยวเบื้องข้างนี้ก่อนจะผิวน้ำก็ได้หน่อยหนึ่งเราปล่อยจมก็ได้หน่อยหนึ่งหน้าปากท่อน่าจะบุ๋ลึก มันยังเหลือมุมนี้นี่แต่ว่ามันต้นไม้ต้นหนาแน่นไปบังอ่ะข้างนี้เพง่ด้เวลาแล้วหางนี้เอา้กากัดอีลีว่าแล้ว เบิ้งสายกอนอยู่บ่โอ้กำลังย่ําเลยกำลังย่ ắ แซ่บเลยกำลังย่ ắ โอ้ยอยู่วะโอ้มันโอ้ฟองขึ้นเลยหนึ่งป่ามันอยู่แคมเนาะมันอยู่ในเนาะเวลามันกัดเหงแล้ะมันกัดเหงแล้วมันลอยออกมา แล้วเฮ็ดให้สายเฮามันบ่ตึงเฮาบ่ฮู้ว่ามันมันอยู่บ่แต่อันความรู้สึกตอนเช็คสายอยู่นะมันอันนั้นอยู่เลยย่อยู่เดี๋ยวเอามข้างนี้ได้จกแต้ม โดดน่าจะโตน้ำมูจักฮะที่มันกินเหยียเหาออ๋โอโตมใหญายซะนะกหินแล้วน้อยกวันพวกนี้ซะเนี่ยอีกแล้วกัดแล้วบอไปเห็นบอกปลามันลอยออกมาเนาะ ตมันโดดนะจุดเดียวสามแต้มเลยนี่เนาะแม่นละแม่นอหลีตัวที่มันโดดโอ้ตัวนี้น้อยกันมูลเลยให้ทุกคนเบ่งเนาะซํากับดามจับคันเบ็ดเลยเห็นบ่เจอรี่เต็มปากเลยเดี๋ยวปล่อยมันตัวนี้นะถ่ายของกัน tìm đi Tôi nói họ có bói vậy, họ nó nhai Ở đi นี่ก็จะเอิ้นเห็ดเอียงอันนี้อกัดอ้า,อ,าอยู่นี่หว่ะอาอรุดลุดลุดลุดไปแล้วไปแล้วฟุ๊ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาอ่าเอ้ยเจ๋งนะ mấy mấy giật luôn cả luôn bay giật luôn cả luôn bay bộ luôn kịp đấy bay tù nói อือหือนี่นี่อยู่อยู่มาน,นี่เลยใส่ปอกนะรักัดอยู่แขมอ่ะถ่าทายหูบแล้วก็ปอยอะ กลัวหายเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย,เ,ยเดี๋ยวขอใยหัวกันกันแต้มดีสนะี่อ่ะตัวนี้สำหรับตัวนี้ อาวกะสีม,มาปล่อยมันเบิดนี่เลยบอซะมันกระเทินเฮ้ยเข่าปากนะ่ะไปสำหรับตัวนี้ไปก่อนเลยงลงไปกินลา ไปอันไปอันทีไปอก่อนไปปละเออตัวนี้แหละงายกันมือตัวนี้ตัวนี้นะงายกันมือเลยไป เอาแล้วเนาะถือว่าผลงานเฮาเมื่อนี้กัพอได้งัดได้มวนอยู่ซีแต้มเนาะปล่อยไปเบิดสำหรับเนืเจอรี่เสียงดังเสียงดังดีเสียแต่ว่าบ้านเฮานี่ป่านบ่หลายป่าใหญ่นันบ่หลายเดี๋อวจะป่าน้อยหามันก็ค่อนข้าง,งยาก่วงนี้ถ้าน้ำลงอีกกน้อยกันเดี๋ยวเจอเท็กซัดแท้ เท็กซัสลิกเนาะปลาสูตรขึ้นบกระไลปลาสูตรอ่ะสำหรับคลิปนี้เฮากาขอจบไว้สำนี้เนาะแล้วเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเลาะตึกเล่นแถวนี้ก่อนบึง่งวาสิตึกปลาสูตรมันชิกินไปเดี๋ยวคอวันตึกเล่นก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ